ค่ำคืนนี้ ถนนในเมืองเงียบสงัด ไฟถนนสลัวสลัว ลมเย็นพัดเอื่อย ป้ายรถเมล์ที่มืดเงียบ เหมือนไร้ผู้คน แต่ชายหนุ่มคนหนึ่ง กลับวิ่งมาอย่างรีบร้อน เขามาทัน รถเมล์คันสุดท้ายที่กำลังจะออก เขาก้าวขึ้นไปนั่งหอบหายใจ ภายในรถมีผู้โดยสารมากมาย ทุกคนก้มหน้า ไม่มีใครพูด ไม่มีเสียงโทรศัพท์ ไม่มีแม้แต่เสียงกระซิบ บรรยากาศเย็นเยือกจนผิดสังเกต รถเมล์ค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป แล่นผ่านถนนที่เขาควรคุ้นเคย แต่คืนนี้ ทุกอย่างกลับดูวังเวงอย่างประหลาด เขาหันไปมองรอบตัว แล้วสายตาก็ไปสบกับหญิงชราที่นั่งฝั่งตรงข้าม ใบหน้าของเธอ ซีดเผือดเหมือนศพ ดวงตาขาวโพลนจ้องมองมาที่เขาไม่กระพริบ หัวใจชายหนุ่มเต้นแรง เขารีบเบือนหน้าหนี แต่ทันใดนั้นเอง เขาก็เริ่มเห็นความจริง ผู้โดยสารรอบตัว ค่อยๆ เงยหน้าขึ้นพร้อมกัน ตาลึกโบ ร่างกายซีดขาว ไร้เลือดเนื้อ บางคนยิ้มแสยะเคยให้เห็นฟันดำสนิท เสียงหัวเราะเบาๆ ดังสะท้อนทั่วทั้งรถ เขาพยายามลุกขึ้น แต่ขาแข็งทื่อ ขยับไม่ได้แม้แต่น้อย ชายหนุ่มเงยหน้ามองไปที่กระจกหน้า คนขับรถหันกลับมาช้าๆ ใบหน้าที่เห็น ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นกะโหลกสีซีดที่ยังเคลื่อนไหวได้ ฟันกระทบกันดังกรอดกรอด ผู้โดยสารทั้งคันกำลังมองมาที่เขา รอยยิ้มของความตายล้อมรอบตัว ไฟในรถดับ วูบลง มืดสนิท เสียงกรีดร้องดังระงม ดังก้องสะท้อนทั่วทั้งรถเมล์แล้วทุกอย่างก็หายไป รุ่งเช้า ป้ายรถเมล์เดิม เงียบสงัด ไม่มีรถ ไม่มีผู้โดยสาร มีเพียงตั๋วรถเมล์เก่า ขาดครึ่งหนึ่ง ตกอยู่บนพื้นซีเมนต์เย็นเยียบ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่มีใคร ได้เห็นชายหนุ่มคนนั้นอีกเลย คืนนี้ถ้าคุณต้องขึ้นรถเมล์เที่ยวสุดท้าย จงระวังให้ดี เพราะคุณอาจจะไม่ได้ลงอีกเลย